สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูล กับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 13 มิถุนายนนะครับ โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจหลากหลายรายการให้เลือกติดตามชมติดตามเชียร์กันนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับ ผมจะโฟกัสการวิเคราะห์ไปที่ฟุตบอล 1 คู่นะครับ ในศึกโคปาอิตาเลียรอบรองชนะเลิศนัด 2 คู่ที่ 2 นะครับ เป็นการเจอกันระหว่างนาโปลีเปิดบ้านพบกับอินเตอร์มิลานนะครับ นัดแรกเป็นงูใหญ่แพ้คารามานะครับ 0-1 ทำให้วันนี้แท็กติกเนี่ยจำเป็นต้องเปิดเกมบุกมากขึ้นนะครับ มาเยือนนาโปลีซึ่งฟอร์มช่วงหลังเนี่ยก่อนพักเบรกโควิดนะครับภาพรวมเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ผมมองครับว่าการที่พักเบรกโควิดยาวไปเนี่ยทำให้ฟอร์มที่กำลังนี่ครับของนาโปลีเนี่ยน่าจะสะดุดลงพอสมควรนะครับ ดูจากสภาพทีมเนี่ยนาโปลีวันนี้มีปัญหานะครับเนื่องจากต้องรอเช็คความฟิตของดิสเมอร์เทนนะครับแล้วก็ปัญหาสำคัญสุดเนี่ยคือตำแหน่งคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานคอสตาร์มาโนรานะครับกองหลังตัวเก่งตรงนี้ครับทำให้แผงหลังเนี่ยน่าเป็นห่วงนะครับผมมองนะครับว่านิโคล่ามักซิโมวิชแล้วก็ทางคาริดูกูริบาลีเนี่ยยังไม่ค่อยนิ่งนะครับแล้วก็ต่างเป็นกองหลังที่ค่อนข้างโฉงฉางครับยืนตำแหน่งไม่ค่อยดีเจอกับทางงูใหญ่ครับซึ่งในแท็กติกจำเป็นต้องเปิดเกมบุกมากขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าลูกทีมของอันโตนิโอคอนเต้รวมถึงแท็กติกของคอนเต้เนี่ยยามเป็นบอลนัดเดียวรู้ผลเนี่ยพวกเขามักจะมีทีเด็ดมากขึ้นนะครับความนิ่งมีมากกว่าวันนี้ครับ 3-4-1-2 ถือว่าค่อนข้างลงตัวนะครับแนวรุกเนี่ยเป็นคริสเตียนเอริกเซนคอยปั้นเกมคู่กองหน้าครับใช้โรเมรูลูกากูจับคู่กับเราไตโรมาติเนสครับซึ่งถือว่าค่อนข้างลงตัวแล้วก็หวังผลได้มีความหลากหลายนะครับคู่นี้กำแพงครับเปิดมาให้ที่ราคาเสมอนะครับผมมองว่าโอกาสที่งูใหญ่เนี่ยจะแพ้อีกครั้งหนึ่งค่อนข้างยากมากดูแล้วนาโปลีครับเต้นกดดันมากกว่าแล้วก็แผงหลังเนี่ยยังมีจุดอ่อนอยู่เพราะฉะนั้นกำแพงแบบนี้ครับหากจะมีทีมชนะนะครับผมมองว่าเชียร์งูใหญ่อินเตอร์ครับไม่เสียเปรียบสุดท้ายเชื่อว่ามีโอกาสที่บุกมาเอาชนะได้สูงเชียร์อินเตอร์มิลานนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ